ด สงครามแมลง แมลงบุก แมลงบุก อื้อหือ บ่ต้องมาถือ เลย เตรียมตัว เออ พู้นน่ะ เต็มกะละมัง ชาบูกินบ่ ตายแล้ว
สิเมา แมงเม่าเด้
เมาแมงเม่า ชาบู เฮ้ย กินได้บ่ ป๊าด หลายแฮง หลายคัก อู้ เต็มร่องนี่เลย
บ่เคยเห็นมันออกมา
บ้านเฮามันติดป่านำเหรอเนาะ
บ่เห็นโดนแล้ว
พู้นน่ะ ป๊าด คือหลายคักเด้อ <laughs> เตรียมอยู่พู้นน่ะ ปวกแล้วเนาะ อันมัน ซุมนี้มันเป็นปวกแล้วเนาะ
มามันอยู่
พู้นน่ะ
ก่อนไปหาไต่เอามาใส่
ป๊าด เตรียมอยู่